เมื่อการรังแกที่คิดว่าเป็นเรื่องง่าย กลับกลายเป็นฝันร้ายที่ไม่มีทางหนีได้ ตำรวจสองนายกำลังจะได้รู้ว่าพวกเขาเลือกผิดคน ชายชราผู้นั้นไม่ใช่เหยื่อแต่คือความมืดที่ซ่อนเร้นอยู่ในเงา และสิ่งที่เกิดขึ้นต่อจากนี้จะเปลี่ยนทุกคนในร้านไปตลอดกาล คาเฟ่เล็กๆในกรุงเทพเงียบสงัด แสงไฟสลัวสะท้อนโต๊ะไม้เก่า กลิ่นกาแฟขมอบอวนในอากาศ ชายชราผมสีเทานั่งนิ่งอยู่ตรงเก้าอี้ไม้ สายตาของเขาสงบแต่ลึกซึ้งและว่างเปล่า เสียงแก้วกระทบโต๊ะดังเบาๆจากมุมห้อง สองนายตำรวจในชุดเครื่องแบบสีเข้มก้าวเข้ามา รองเท้าหนังบดกับพื้นไม้ดังชัดเจน หนึ่งในนั้นหยิบกุญแจมือวาววับออกมา แสงไฟจับประกายเย็นเยียบ ผู้คนในร้านหยุดหายใจชั่วขณะ ทุกสายตาจับจ้องที่ชายชรา ราวกับกำลังรอคอยบางสิ่งที่มองไม่เห็น เสียงหัวใจเต้นในอกของตำรวจหนุ่มดังหนัก เหงื่อซึมออกมาตามขมับ บรรยากาศกลับอึดอัดราวกับอากาศถูกรัดแน่น ชายชรายกมือขึ้นช้าๆ ไม่ใช่ท่าทางยอมจำนนแต่เหมือนเชิญชวน ดวงตาของเขาแวววาวขึ้นเล็กน้อย คล้ายประกายของผู้ที่ซ่อนความลับมหาศาล มือของตำรวจที่ถือกุญแจมือเริ่มสั่น เสียงโลหะกระทบกันดังกริ้งสะท้อนในร้าน ผู้คนรอบข้างหันมองด้วยความกังวลและสงสัย กลิ่นกาแฟกลิ่นควันบุหรี่ กลายเป็นกลิ่นคาวประหลาดในจินตนาการของทุกคน อากาศหนักหน่วงจนเหมือนหายใจไม่ออก ทันใดนั้นเสียงหัวเราะแผ่วเบาดังขึ้นจากปากชายชรา หัวเราะที่ไม่ใช่ความสุข แต่เป็นเสียงเย็นเยือกก้องสะท้อนในความเงียบ ผู้คนในร้านสะดุ้งเฮือก บางคนเผลอวางแก้วกาแฟกระแทกโต๊ะจนดังสนั่น ตำรวจทั้งสองมองหน้ากัน สายตาเต็มไปด้วยความสับสนและหวาดระแวง ชายชรายังนั่งนิ่ง แต่บรรยากาศรอบตัวกลับเปลี่ยนไป เงาของไฟสลัวบนผนังดูเหมือนยืดยาวผิดธรรมชาติ ดวงตาของเขาเปล่งประกายแดงวาวเพียงเสี้ยววินาที เร็วเกินกว่าผู้ใดจะแน่ใจว่าเห็นจริงหรือไม่ มือของตำรวจที่ยกกุญแจมือสั่นแรงขึ้น เสียงโลหะกริ้งก้องในความเงียบ หัวใจของเขาเต้นถี่จนแทบทะลุออกจากอก ผู้คนในร้านนั่งแข็งค้าง ราวกับถูกตรึงอยู่กับเก้าอี้ ไม่มีใครกล้าขยับหรือส่งเสียง ชายชราเอียงศีรษะเล็กน้อย รอยยิ้มบางๆปรากฏบนใบหน้า รอยยิ้มที่ทำให้บรรยากาศยิ่งน่ากลัว ดวงตาของตำรวจทั้งสองเริ่มพร่าเบลอ เสียงในหูแปรเปลี่ยนเป็นเสียงหวีดหวิว อุณหภูมิในร้านลดต่ำลงอย่างฉับพลัน ราวกับทุกคนเพิ่งก้าวเข้าสู่โลกที่ไม่อาจอธิบายด้วยลมหายใจของตำรวจทั้งสองเริ่มติดขัด พวกเขาพยายามกลืนน้ำลายแต่ลำคอกลับแห้งผาก ชายชรายังคงนั่งสงบ ดวงตาไม่กระพริบจ้องตรงไปยังพวกเขาอย่างแน่วแน่ เสียงเก้าอี้ไม้ของลูกค้าคนหนึ่งดังเอียด เขาขยับตัวเพียงเล็กน้อยแต่กลับทำให้ทุกคนสะดุ้ง บรรยากาศเต็มไปด้วยความกดดันจนแทบระเบิด เหงื่อเย็นไหลลงตามแผ่นหลังของตำรวจหนุ่ม มือที่กำกุญแจมือเปียกชุ่มจนโลหะลื่น เขาพยายามยกมันขึ้นแต่แรงกลับหายไปจากแขน ทันใดนั้นหลอดไฟเหนือศีรษะกระพริบวูบวาบ เงาของชายชราทอดยาวไปทั่วพื้น และเงานั้นเหมือนจะขยับได้เอง ผู้คนในร้านบางคนยกมือขึ้นปิดปาก เสียงหายใจสั้นๆหลุดออกมา ความเงียบกลายเป็นความโกลาหลในจิตใจของทุกคน ชายชราก้มหน้าเล็กน้อย ริมฝีปากขยับช้าๆราวกับกำลังพึมพำถ้อยคำโบราณ เสียงนั้นเบาจนแทบไม่ได้ยิน แต่กลับก้องกังวานอยู่ในหัวของตำรวจทั้งสอง สายตาของพวกเขาสั่นไหว ภาพตรงหน้าค่อยๆบิดเบี้ยว เหมือนโลกทั้งใบกำลังละลายต่อหน้าต่อตาเสียงหัวใจของตำรวจทั้งสองดังสนั่นในอก แรงกดดันมหาศาลโถมทับลงมา จนร่างกายของพวกเขาเริ่มสั่นระริก ชายชราเงยหน้าขึ้นช้าๆ ดวงตาสีดำลึกเปล่งประกายราวกับหลุมไร้ก้นบึ้ง สายตานั้นแทงทะลุเข้ามาในจิตใจของทั้งสองนาย โลกภายนอกราวกับเงียบหาย เสียงในร้านถูกดูดกลืน เหลือเพียงเสียงหายใจหนักๆและเสียงสวดแผ่วเบาที่ดังอยู่ในหัว มือของตำรวจอีกคนยกปืนขึ้นอย่างไร้สติ แต่นิ้วที่สั่นกลับไม่อาจเหนี่ยวไกได้ ปืนหนักราวกับหินก้อนใหญ่ในมือ ผู้คนรอบตัวเบิกตากว้าง บางคนเริ่มพนมมือไหว้ บางคนลุกหนีแต่เหมือนมีแรงลึกลับกดไว้ให้นั่งต่อ ชายชรายิ้มกว้างขึ้น ริมฝีปากเผยอจนเห็นฟันขาวซีด รอยยิ้มที่ไม่ใช่รอยยิ้มของมนุษย์ เงาบนผนังเคลื่อนไหว เหมือนสัตว์ร้ายกำลังเลื้อยออกมาจากความมืด ความเย็นเยือกแผ่ซ่านไปทั่วคาเฟ่ ตำรวจทั้งสองทรุดเข่าลงโดยไม่รู้ตัว ร่างกายอ่อนแรงเหมือนถูกสูบพลังงานออกไป ดวงตาเบิกโพลงมองภาพตรงหน้าด้วยความสับสนและหวาดกลัว มือของตำรวจที่กำกุญแจมือตกกระแทกพื้นไม้ดังสนั่น เสียงโลหะกระเด้งก้องกังวานไปรอบร้าน ทุกคนสะดุ้งราวกับเสียงนั้นเป็นสัญญาณแห่งหายนะ ชายชราขยับนิ้วช้าๆ เงาดำบนผนังเริ่มสั่นสะเทือน ราวกับกำลังตอบสนองต่อคำสั่งที่มองไม่เห็น อากาศในร้านเย็นจัดจนมีไอขาวลอยออกมาจากลมหายใจ แก้วกาแฟบนโต๊ะบางใบแตกร้าวเองโดยไร้สาเหตุ เสียงแตกดังปังสะท้อนซ้ำเติมความหวาดกลัว ตำรวจทั้งสองพยายามขยับตัว แต่แขนขาหนักอึ้งเหมือนถูกตรึงไว้ เหงื่อไหลนองหน้าทว่าร่างกลับสั่นสะท้านเพราะความหนาว ผู้คนในร้านบางคนเริ่มร้องไห้ บางคนหลับตาสวดมนต์เสียงสั่น ความเงียบที่ปกคลุมถูกแทนที่ด้วยเสียงสะอื้นและเสียงท่องบทสวดโบราณ ชายชราโน้มตัวไปข้างหน้าเล็กน้อย สายตาคมกริบแทงลึกเข้าไปในจิตใจตำรวจทั้งสอง ริมฝีปากกระซิบถ้อยคำที่ไม่มีใครเข้าใจ ทันใดนั้นหลอดไฟทุกดวงดับพรึบ ความมืดเข้าครอบงำทั้งร้านในพริบตา เหลือเพียงเสียงหัวใจที่เต้นแรงราวกับจะฉีกอกของทุกคนออกมาความมืดหนาทึบกลืนกินทุกมุมของร้าน เสียงลมหายใจที่กระชั้นดังประสานกับเสียงหัวใจเต้นแรง ทุกคนถูกพันธนาการด้วยความหวาดกลัวที่ไม่อาจหลบหนี เสียงเก้าอี้ไม้ล้มลงดังสนั่น ใครบางคนพยายามวิ่งหนีแต่กลับสะดุดล้มลงกับพื้น เสียงร้องดังลั่นก่อนจะถูกกลืนหายไปในความมืด ตำรวจทั้งสองพยายามตะโกนสั่ง แต่เสียงที่เปล่งออกมากลับเบาและแตกพร่า ราวกับคอของพวกเขาถูกกดด้วยมือที่มองไม่เห็น ในเงามืดปรากฏประกายดวงตาสีแดงสองดวง สว่างวาบขึ้นกลางความมืด เหมือนสัตว์ร้ายกำลังเพ่งมองเหยื่ออย่างหิวกระหาย ชายชราลุกขึ้นจากเก้าอี้ไม้ช้าๆ เสียงขาเก้าอี้เสียดสีกับพื้นไม้ดังยาวนาน ร่างของเขาไม่ได้สั่นแต่เงาที่ทอดบนพื้นกลับบิดเบี้ยวผิดรูป ผู้คนในร้านเริ่มกรีดร้อง เสียงร้องแหลมสูงสะท้อนกลับจากผนัง ทว่าประตูและหน้าต่างทุกบานปิดตายแน่นหนา ตำรวจคนหนึ่งคว้าปืนขึ้นมาอีกครั้ง ปลายนิ้วเหนี่ยวไกด้วยแรงทั้งหมดที่เหลือ แสงไฟจากปากกระบอกปืนวาบสว่างในความมืด แต่กระสุนกลับหยุดกลางอากาศ ราวกับถูกกำแพงที่มองไม่เห็นดูดกลืน มันค่อยๆหล่นลงสู่พื้นไม้โดยไร้เสียงสะท้อน เสียงหอบหายใจของตำรวจทั้งสองหนักหน่วง ดวงตาเบิกกว้างด้วยความไม่เชื่อสิ่งที่เห็น เหงื่อไหลชุ่มจนเปียกเครื่องแบบทุกตารางนิ้ว ชายชรายืนตรงกลางร้าน เงาของเขาขยายออกไปตามพื้น บิดเบี้ยวเป็นรูปร่างประหลาดคล้ายสัตว์ร้ายหลายหัวกำลังเลื้อยคลาน ผู้คนในร้านร้องไห้สะอึกสะอื้น เสียงสวดมนต์ดังประสานเป็นระลอก แต่ยิ่งสวดเสียงนั้นยิ่งสะท้อนกลับมาเป็นเสียงหัวเราะเย้ยหยัน ตำรวจอีกนายพยายามล้วงวิทยุสื่อสาร แต่สัญญาณเต็มไปด้วยเสียงซ่าแตกพร่า มีเพียงเสียงกระซิบประหลาดที่ดังลอดออกมา ถ้อยคำไม่คุ้นหูแต่ฟังแล้วหนาวเย็นลงถึงกระดูก ชายชราก้าวเข้ามาใกล้สองตำรวจ แต่ทุกก้าวกลับดังก้องเหมือนค้อนทุบเหล็ก พื้นไม้สั่นสะเทือนเล็กน้อยตามแรงก้าว ดวงตาของเขาเปล่งประกายสีแดงเข้มอีกครั้ง เหมือนจะลุกไหม้จากภายใน ตำรวจทั้งสองทรุดลงช้าๆ หัวเข่ากระแทกพื้นไม้ดังตุบ ความมืดหนาทึบยิ่งเข้มขึ้น จนแทบไม่มีใครมองเห็นกันและกัน เหลือเพียงชายชราที่สว่างวาบอยู่ท่ามกลางความมืดนั้นเสียงหอบหายใจของผู้คนแทรกซึมไปทั่วร้าน เหมือนทุกคนถูกขังอยู่ในฝันร้ายที่ไม่มีทางออก ชายชรายืนอยู่ตรงหน้า แสงสลัวที่ไม่รู้มาจากไหนส่องให้เห็นเพียงร่างของเขา ดวงตาคู่ลึกยังคงเรืองแสงแดงฉาน ตำรวจทั้งสองตัวสั่นเทิม แรงที่เคยใช้บังคับคนอื่นกลับหายไปสิ้น หัวใจเต้นแรงจนเจ็บอก แต่ร่างกายไม่ขยับตามคำสั่งของสมอง ชายชรายื่นมือที่เหี่ยวย่นออกมา มือซึ่งควรจะอ่อนแรงตามวัย กลับเต็มไปด้วยพลังที่กดดันจนทุกคนหายใจติดขัด ทันใดนั้นเสียงแก้วกาแฟบนโต๊ะทุกใบแตกร้าวพร้อมกัน เศษแก้วปลิวเกลื่อนราวกับถูกแรงดึงดูดจากเงามืด แสงวาบเล็กๆจากเศษแก้วสะท้อนในตาของทุกคน คล้ายมีประกายไฟนับร้อยล้อมรอบห้อง ตำรวจนายหนึ่งพยายามกรีดร้อง แต่เสียงที่ออกมากลับกลายเป็นเสียงแหบแห้ง เหมือนลำคอถูกบีบรัดจากภายใน ชายชรายังคงยิ้ม รอยยิ้มแผ่วบางแต่กลับเย็นเยียบยิ่งกว่ามีดคม และในขณะที่ทุกคนจับจ้อง เงาที่บิดเบี้ยวของเขาค่อยๆลุกขึ้นจากพื้น แยกตัวออกมาเหมือนสิ่งมีชีวิตอีกตนหนึ่งเงาที่ลุกขึ้นจากพื้นเคลื่อนไหวอย่างช้าๆรูปร่างคล้ายมนุษย์แต่สูงชะลูดจนศีรษะเกือบชนเพดาน แขนขายาวบิดเบี้ยวราวกับกระดูกถูกดัดจนผิดรูป ดวงตาสีแดงสองดวงลอยอยู่ในเงานั้น แสงสว่างวาบเหมือนถ่านไฟที่กำลังคุกรุ่น เสียงหายใจแผ่วต่ำของมันก้องสะท้อนในห้อง หนาแน่นหนักอึ้งและน่าหวาดหวั่น ตำรวจทั้งสองพยายามถอยหลัง แต่แผ่นหลังชนกำแพงไม้ด้านหลังอย่างแรง ไม่มีที่ให้หนีอีกต่อไป ผู้คนในร้านกรีดร้อง เสียงดังระงมผสมกับเสียงเก้าอี้ไม้ล้มกระแทกพื้น บางคนวิ่งไปที่ประตูแต่บานประตูกลับแน่นหนาราวกับถูกปิดตาย เงาดำก้าวเข้ามาใกล้ ทุกก้าวส่งแรงสั่นสะเทือนจนแก้วและจานบนโต๊ะสั่นคลอน ดวงตาสีแดงของมันหันตรงมาที่ตำรวจทั้งสอง ชายชรายกมือขึ้น เพียงแค่การเคลื่อนไหวเล็กน้อยเงานั้นก็หยุดนิ่ง แล้วหันหน้าไปตามท่าทางของเขา เหมือนสิ่งมีชีวิตนั้นเป็นเพียงเงารับใช้ อากาศเย็นเยือกจนไอสีขาวลอยออกจากปากของทุกคน เสียงสวดมนต์ที่ดังสะท้อนก่อนหน้านี้เงียบหาย เหลือเพียงความเงียบงันที่หนักจนบีบหัวใจ ตำรวจทั้งสองตัวสั่นงันงก สายตาเต็มไปด้วยความสับสนและความหวาดกลัว ริมฝีปากของชายชราขยับช้าๆ เปล่งถ้อยคำโบราณที่ทำให้เงาดำนั้นเริ่มก้าวเข้าหาพวกเขาอีกครั้งเงาดำสูงชะลูดค่อยๆโน้มตัวลง แขนยาวบิดเบี้ยวเอื้อมออกมา ปลายนิ้วคล้ายกรงเล็บคมกริบส่องประกายในความมืด เสียงกรีดร้องของลูกค้าดังระงม บางคนปิดตาแน่น บางคนเอามือกุมศีรษะเหมือนจะไม่ให้เสียงแปลกประหลาดนั้นเล็ดลอดเข้ามาในสมอง ตำรวจทั้งสองหายใจติดขัด ดวงตาเบิกโพลง กล้ามเนื้อแข็งเกร็งราวกับถูกตรึงด้วยโซ่มองไม่เห็น เงาดำเอื้อมมือมาใกล้ใบหน้าของตำรวจนายแรก เพียงลมที่แผ่ออกมาก็หนาวเยือกจนฟันกระทบกันดังกรอดกรอด เหงื่อเย็นไหลอาบทั่วร่างจนเสื้อชุ่มโชก ชายชรายังคงยืนสงบ แต่แววตาเต็มไปด้วยความพึงพอใจ ริมฝีปากยกยิ้มเล็กน้อย รอยยิ้มที่ทำให้ทุกหัวใจในห้องบีบรัดแน่น ทันใดนั้นหลอดไฟบางดวงกระพริบติดขึ้นมา แสงว่าเพียงชั่วเสี้ยววินาทีเผยให้เห็นภาพสะเตือนใจ เงาดำโน้มลงใกล้จนปลายกรงเล็บเฉียดแก้มตำรวจ เสียงกระซิบโบราณดังลั่นชัดเจนขึ้น ก้องสะท้อนในหัวของทุกคน เหมือนเสียงหลายร้อยเสียงซ้อนทับกัน ถ้อยคำไม่มีใครเข้าใจแต่กลับกดขี่จิตใจจนแทบแตกสลาย ร่างของตำรวจทั้งสองเริ่มสั่นสะท้านแรง สายตาพร่ามัว ราวกับพลังชีวิตกำลังถูกดูดกลืนออกไปอย่างช้าๆดวงตาของตำรวจทั้งสองเริ่มพลิกตาขาว เสียงหอบหายใจแปรเปลี่ยนเป็นเสียงครางต่ำสั่นเครือ ร่างกายค่อยๆอ่อนแรงเหมือนถูกสูบพลังจนเหลือเพียงเปลือก เงาดำโน้มตัวเข้ามาใกล้ กรงเล็บคมเฉียดผ่านอากาศ เกิดเสียงหวีดแหลมเหมือนโลหะเสียดสีกัน ผู้คนในร้านแตกตื่น บางคนล้มคว่ำลงกับพื้น บางคนกรีดร้องสุดเสียงจนเสียงแหบพร่า ชายชราก้าวไปข้างหน้าเพียงหนึ่งก้าว แต่แรงกดดันจากร่างของเขาทำให้ทุกคนรู้สึกราวกับโลกทั้งห้องกำลังถูกบีบอัด อากาศหนักหน่วงจนหลายคนหายใจไม่ออก ริมฝีปากของเขาขยับอีกครั้ง เสียงทุ้มต่ำดังก้องขึ้นในหัวของตำรวจทั้งสอง ครั้งนี้ถ้อยคำฟังชัดเจนกว่าเดิม แต่ยิ่งชัดยิ่งน่ากลัว เงาดำชูกรงเล็บขึ้นสูง ราวกับพร้อมจะฟาดลงบนร่างของผู้ที่มันถูกสั่งให้ลงทัณฑ์ ในเสี้ยววินาทีนั้นเอง ไฟทุกดวงในร้านติดสว่างขึ้นพร้อมกัน แสงเจิดจ้าแผ่กระจายไปทั่ว เผยให้เห็นเงาดำที่กำลังค้ำคอทั้งสองตำรวจไว้กับกำแพงไม้ ร่างพวกเขาถูกยกขึ้นจากพื้น ขาลอยกลางอากาศ เสียงสำลักหลุดออกมาอย่างน่าสยดสยองเสียงสำลักของตำรวจทั้งสองดังสะท้อนก้องไปทั่วห้อง ดวงตาเบิกกว้างน้ำตาไหลริน ใบหน้าบิดเบี้ยวเพราะขาดอากาศหายใจ เงาดำบีบคอพวกเขาแน่นขึ้น เสียงเอ็นและกล้ามเนื้อยืดตึงจนดังกรอบแกรบ เหมือนร่างกายกำลังจะแตกออกเป็นชิ้น ลูกค้าหลายคนกรีดร้องสุดเสียง บางคนล้มลงคุกเข่าพนมมือไหว้ไม่หยุด เสียงสวดมนต์ดังระงมท่ามกลางความโกลาหลชายชรายืนมองภาพตรงหน้า รอยยิ้มของเขากว้างขึ้นเรื่อยๆ แววตาฉายประกายเย็นชา เต็มไปด้วยความสุขอันบิดเบี้ยว ทันใดนั้นกระจกหน้าต่างทุกบานสั่นสะเทือน เสียงแตกร้าวดังทั่วร้าน เศษฝุ่นแก้วตกลงมาเป็นสาย แต่ไม่มีบานใดแตกกระจายออก ร่างของตำรวจทั้งสองยังคงถูกตรึงลอยอยู่ ใบหน้ากลายเป็นสีม่วงคล้ำ ริมฝีปากอ้าออกพร้อมเสียงหายใจที่ขาดห้วง เงาดำโน้มศีรษะเข้ามาใกล้ เสียงหายใจต่ำลึกดังก้อง กลิ่นเหม็นคาวแผ่ออกมาจากความว่างเปล่า จนผู้คนในร้านต้องเบือนหน้าหนีด้วยความขยะแขยง ชายชรายกมือขึ้นเล็กน้อย และในทันทีเงาดำก็กระชากร่างตำรวจทั้งสองเข้าหาใกล้กว่าเดิม เสียงไม้บนผนังดังสนั่น ราวกับจะฉีกขาดไปพร้อมกับร่างที่ถูกบีบคั้น เสียงไม้แตกสะท้อนก้องราวกับผนังทั้งร้านกำลังจะถล่ม ร่างของตำรวจทั้งสองถูกกดแน่นจนหน้าอกยุบเข้าหา เสียงหายใจขาดห้วงสั้นๆหลุดออกมาอย่างทรมาน ผู้คนบางคนหลับตาปิดหู ไม่กล้าทนเห็นภาพตรงหน้า แต่เสียงกระดูกที่เริ่มลั่นกรอบแกรบกลับดังทะลุเข้ามาไม่ว่าพวกเขาจะปิดกั้นแค่ไหน เงาดำกดแรงขึ้นอีก ร่างตำรวจคนหนึ่งดิ้นแรง ดวงตาพลิกขาวน้ำลายไหลออกจากมุมปาก เสียงกรีดร้องสุดท้ายดังออกมาแหลมสูงก่อนจะเงียบกริบ อากาศในร้านเย็นเยือกยิ่งขึ้น จนลมหายใจของทุกคนกลายเป็นควันสีขาวหนา เสียงแก้วกาแฟที่เหลืออยู่แตกดังพร้อมกันรอบห้อง เศษแก้วปลิวว่อนกลางอากาศเหมือนถูกแรงลึกลับพัดพา ชายชรามองด้วยแววตาพอใจ ริมฝีปากขยับเป็นรอยยิ้มแคบๆทว่ารอยยิ้มนั้นกลับชวนให้เลือดในกายของทุกคนเย็นเฉียบ เงาดำโน้มศีรษะเข้ามาใกล้อีกตำรวจหนึ่ง เสียงหายใจต่ำลึกดังก้องใกล้หูของเขา เหมือนคำรำพึงจากสิ่งที่อยู่เหนือความเข้าใจมนุษย์ ทันใดนั้นไฟในร้านดับพรึบอีกครั้ง ความมืดปกคลุมทุกสิ่ง เหลือเพียงเสียงสำลักหอบกระเส่า กับเสียงหัวเราะเบาๆของชายชราที่สะท้อนอยู่ในเงามืดเสียงหัวเราะเบาๆของชายชราแทรกซึมไปทั่วห้อง มันไม่ดังแต่กลับก้องอยู่ในหัวของทุกคน เหมือนเสียงนั้นไม่ออกมาจากปากหากแต่ดังขึ้นในจิตใจ ผู้คนหลายคนเอามือกุมหู บางคนกรีดร้องอย่างบ้าคลั่ง แต่ไม่ว่าอย่างไรเสียงนั้นก็ไม่หายไป เงามืดยังคงตรึงร่างตำรวจทั้งสองไว้ ขาของพวกเขาเตะถีบกลางอากาศ รองเท้าหนังบดกับผนังไม้จนเกิดเสียงดังถี่รัว กลิ่นคาวโลหะคละคลุ้งไปทั่วร้าน ราวกับเลือดสดๆเพิ่งถูกสาดลงบนพื้น ทั้งที่ยังไม่มีใครเห็นเลือดแม้แต่หยดเดียว ชายชราก้าวเข้ามาใกล้ แสงเรืองสีแดงจากดวงตาของเขาเป็นเพียงสิ่งเดียวที่ฉายสว่างในความมืด มันสะท้อนในดวงตาที่เบิกกว้างของตำรวจทั้งสอง เต็มไปด้วยความหวาดกลัวถึงขีดสุด ริมฝีปากของชายชราขยับอีกครั้ง ถ้อยคำโบราณไหลรินออกมาราวกับมนต์สะกด เสียงนั้นต่ำและทุ้ม จนพื้นไม้ทั้งร้านสั่นสะเทือนเป็นระลอก ทันใดนั้นเงามืดแผ่กว้างออก คลุมทั้งเพดานและผนัง เงามือยาวนับไม่ถ้วนโผล่พลูออกมา ราวกับกำลังจะกลืนกินทุกสิ่งภายในร้านเงามือนับไม่ถ้วนเลื้อยคลานไปตามผนังและเพดาน เหมือนงูดำหลายร้อยตัวเคลื่อนไหวพร้อมกัน เสียงเสียดสีดังซู่ซ่าราวกับฝนกระหน่ำลงบนสังกะสี ลูกค้าหลายคนลุกหนีแต่กลับสะดุดล้ม บางคนถูกเงามือคว้าข้อเท้าไว้ เสียงกรีดร้องดังลั่นขณะที่ร่างถูกลากถอยเข้าสู่ความมืดด้านหลังร้าน เด็กสาวคนหนึ่งร้องไห้เสียงสั่น เธอพยายามกอดเก้าอี้ไม้แน่น แต่เงามือที่โผล่จากใต้โต๊ะกลับพันรอบลำตัว ดึงเธอออกไปทั้งที่เล็บเธอขูดพื้นไม้จนเลือดซิบ ตำรวจทั้งสองถูกตรึงคอกับกำแพง ดวงตาเริ่มพร่าเลือน หูอื้อจนไม่อาจแยกแยะเสียงใด เหลือเพียงเสียงหัวใจที่เต้นรัวอย่างบ้าคลั่ง ชายชรากวาดตามองรอบห้อง สายตาของเขาคมกริบราวกับผู้พิพากษา ใบหน้าของเขายังคงสงบ แต่ทุกการเคลื่อนไหวกลับสั่งให้เงามืดทำงานราวกับกองทัพ เศษแก้วที่ลอยกลางอากาศเริ่มหมุนวน สะท้อนแสงสีแดงที่ออกมาจากดวงตาของชายชรา มันหมุนเร็วขึ้นเรื่อยๆ จนกลายเป็นวงแหวนคมกริบล้อมรอบตำรวจทั้งสอง ความเงียบปกคลุมชั่วอึดใจ ก่อนเสียงหัวเราะต่ำก้องกังวานดังขึ้นอีกครั้ง หัวเราะที่ทำให้เลือดในกายของทุกคนเย็นเฉียบจนขนลุกเสียงหัวเราะต่ำลากยาวสะท้อนทั่วร้าน ผสานเข้ากับเสียงเสียดสีของเงามือที่ยังคงเคลื่อนไหวไม่หยุด ทุกลมหายใจของผู้คนเต็มไปด้วยความสั่นกลัว วงแหวนเศษแก้วที่หมุนวนรอบตำรวจทั้งสองเริ่มหดเข้ามา ประกายคมกริบเฉียดผิวกายจนเกิดรอยถลอก เลือดซึมออกเป็นเส้นแดงเล็กๆหยดลงบนพื้นไม้เป็นจังหวะดังติ๋งๆตำรวจนายหนึ่งพยายามดิ้น เสียงสำลักบนคำขอความช่วยเหลือพร่ำเพ้อออกมา แต่ไม่มีใครขยับไปช่วย เพราะทุกคนเองก็กำลังถูกเงามืดจับกุมร่างไว้แน่น ชายชราเดินช้าๆไปรอบห้อง เสียงฝีเท้าของเขาหนักแน่นเกินกว่าคนวัยชราจะทำได้ ทุกย่างก้าวก้องสะท้อนเหมือนกลองตีในอกของผู้ฟัง เงามือโอบรัดตำรวจอีกนายราวกับเชือกบิด เสียงกระดูกลั่นกรอบแกรบ ดวงตาเขาเบิกกว้างจนเห็นเส้นเลือดแดงแตกพร่าทั่วตาขาว ลูกค้าหลายคนเริ่มสลบเพราะหวาดกลัวเกินทน บางคนหมดสติคาโต๊ะ บางคนยังสั่นสะท้านพร้อมเสียงสะอื้นไม่หยุด ชายชราหยุดยืนตรงหน้าตำรวจทั้งสอง แสงสีแดงในดวงตาเขาสว่างวาบ ริมฝีปากกระซิบถ้อยคำโบราณอีกครั้ง และทันใดนั้นวงแหวนเศษแก้วก็พุ่งเข้าใกล้ร่างของพวกเขาอย่างรวดเร็วเสียงแตกกระจายของเศษแก้วดังขึ้นพร้อมกัน คมแก้วพุ่งเฉือนอากาศด้วยความเร็ว แสงสะท้อนวูบวาบเหมือนสายฟ้าแลบภายในร้าน ตำรวจทั้งสองกรีดร้องสุดเสียง เลือดสาดกระเซ็นไปทั่วผนังไม้ หยดแดงไหลรินลงสู่พื้นจนกลายเป็นแอ่ง ผู้คนที่ยังพอมีสติพยายามเบือนหน้าหนี แต่เสียงกรีดร้องยังคงก้องอยู่ในโสตประสาท เหมือนมันดังมาจากทุกทิศทาง ไม่ว่าจะปิดหูแน่นเพียงใดก็ไม่อาจตัดขาดได้ ชายชรายังคงยืนสงบ มือทั้งสองไขว้หลัง ดวงตาสีแดงวาววับจับจ้องร่างที่ถูกฉีกถึงตรงหน้า ราวกับเขากำลังชมภาพวาดชิ้นงาม เงามือที่พันธนาการตำรวจค่อยๆคลายออก ปล่อยให้ร่างไร้เรี่ยวแรงตกกระแทกพื้น เสียงกระดูกแตกหักยังคงดังสะท้อน ทุกคนที่เหลืออยู่จ้องมองภาพนั้นด้วยดวงตาเบิกกว้าง ความหวาดผสมความสิ้นหวังเกาะกินหัวใจจนแทบหยุดเต้น ชายชราเงยหน้าขึ้น มองรอบห้องที่เต็มไปด้วยความมืดและความเงียบ ก่อนริมฝีปากจะยกยิ้มบาง ยิ้มที่ทำให้บรรยากาศเย็นเยือกจนเหมือนลมหายใจของทุกคนหยุดลงพร้อมกัน ความเงียบงันครอบงำทั้งร้าน มีเพียงเสียงหยดเลือดที่ตกลงสู่พื้นไม้ดังเป็นจังหวะ กลิ่นคาวเข้มข้นปกคลุมจนผู้คนหลายคนคลื่นไส้แทบอาเจียน ชายชรายังคงยืนตรงกลางห้อง สายตาของเขากวาดมองไปที่ลูกค้าที่ยังเหลือรอด แต่ละคนตัวสั่นงันงก ไม่มีใครกล้าขยับแม้แต่นิ้วเดียว ดวงตาสีแดงเรืองรองหรี่ลงช้าๆ เหมือนเขากำลังพิจารณาใครบางคน ความเงียบยิ่งกดทับหนักขึ้น ทุกลมหายใจเต็มไปด้วยแรงกดดันที่มองไม่เห็น เด็กชายตัวเล็กซ่อนอยู่หลังเคาน์เตอร์ไม้ เสียงสะอื้นแผ่วเบาหลุดออกมาโดยไม่ตั้งใจ ทันทีที่เสียงนั้นดังขึ้น เงามือทั้งหมดก็พลันหยุดนิ่ง สายตาของชายชราหันไปยังทิศทางนั้นทันที แสงสีแดงในดวงตาลุกวาบ และมุมปากของเขาโค้งขึ้นอีกครั้ง ยิ้มที่เต็มไปด้วยความหมายลึกลับและน่าหวาดหวั่น เด็กชายรีบเอามือปิดปาก ดวงตาเบิกกว้างน้ำตาไหลอาบแก้ม แต่เสียงสะอื้นยังเล็ดลอดออกมาเบาๆ เงามือคืบคลานไปตามพื้นไม้ เลื้อยเข้าใกล้เคาน์เตอร์ทีละน้อย เสียงเสียดสีดังก้องเหมือนเล็บยาวครูดไปตามไม้เก่า ผู้คนที่เหลือในร้านได้แต่มอง ไม่มีใครกล้าขยับ เพราะทุกสายตาของเงามืดหันไปทางเดียวกัน ราวกับกำลังรอคำสั่งจากชายชรา ชายชรายกมือขึ้นเล็กน้อย เพียงท่าทางเดียวเงามือทั้งหมดก็หยุดนิ่ง บรรยากาศอึดอัดจนเหมือนอากาศในห้องถูกดูดหายไป เขาก้าวช้าๆเข้าใกล้เคาน์เตอร์ เสียงรองเท้ากระทบพื้นไม้ดังเป็นจังหวะสม่ำเสมอ ทุกก้าวคือเสียงสะท้อนในใจของเด็กชาย ดังชัดยิ่งกว่าหัวใจที่เต้นถี่รัวของเขาเอง เมื่อชายชรามาหยุดยืนตรงหน้า เงามือทั้งหมดขดตัวซ่อนกลับสู่ความมืด เหลือเพียงเงาร่างของชายชราที่โน้มตัวลง แสงสีแดงในดวงตาส่องทะลุความมืด ตรงเข้าสู่ดวงตาเด็กชายที่กำลังสั่นสะท้านดวงตาของเด็กชายสั่นไหว ภาพสะท้อนสีแดงแผดเผาเข้ามาในหัวใจ เขารู้สึกเหมือนถูกดึงวิญญาณออกไปทีละน้อย ริมฝีปากของชายชราขยับช้าๆ เสียงกระซิบโบราณดังขึ้นในโสตประสาท ไม่ใช่เสียงธรรมดา แต่เป็นเสียงที่แทรกเข้าไปในเส้นเลือดและกระดูก เด็กชายพยายามเอามือกุมหู แต่เสียงนั้นยังดังอยู่ภายใน หัวใจเต้นแรงจนเหมือนจะระเบิด ภาพรอบตัวเริ่มหมุนคว้างราวกับโลกกำลังแตกออก ลูกค้าคนหนึ่งที่ทนไม่ไหวตะโกนออกมา เสียงสั่นเครือเต็มไปด้วยความกลัว หยุด เขาเป็นเพียงเด็กเท่านั้น ทันทีที่เสียงนั้นดังขึ้น ดวงตาชายชราหันขวับไปทางต้นเสียง แสงสีแดงลุกโชนรุนแรงยิ่งกว่าเปลวเพลิง และเงามือทั้งหมดก็พลันกระโจนพุ่งใส่ร่างคนนั้น พร้อมกันเสียงกรีดร้องสุดท้ายขาดหายไปในความมืด ร่างของชายผู้กล้าหาญถูกกลืนหายไปในพริบตา เงามือทั้งหมดค่อยๆสงบลงเหมือนคลื่นที่ถอยกลับสู่ท้องทะเล ชายชรายืดตัวตรง สายตาของเขาหันกลับมามองเด็กชายอีกครั้ง แต่ครั้งนี้ดวงตาสีแดงค่อยๆมอดดับ เหลือเพียงแสงเศร้าลึกล้ำในดวงตา เขายื่นมือสั่นๆไปแตะไหล่เล็กของเด็กชาย เสียงกระซิบแผ่วเบาดังขึ้นเหมือนลมพัดผ่าน เจ้าไม่ใช่ศัตรูของข้า ทันใดนั้นเงามืดทั้งร้านแตกกระจาย เหมือนหมอกดำถูกลมแรงพัดหายไป แสงจากหลอดไฟสลัวกลับคืน เผยให้เห็นร้านที่พังยับแต่ยังคงเงียบสงัด ผู้คนที่เหลือรอดหอบหายใจแรง บางคนล้มลงด้วยความอ่อนแรง บางคนเอามือกุมอกน้ำตาไหลเงียบๆ ชายชราหันหลังเดินออกจากร้าน ฝีเท้าของเขาเงียบกริบ ทิ้งไว้เพียงร่องรอยเลือดและความทรงจำที่ไม่มีวันลบเลือน เด็กชายยังคงยืนตัวสั่น แต่ในใจกลับมีความรู้สึกบางอย่างที่บอกไม่ถูก ทั้งหวาดกลัวทั้งสงสัยและทั้งเศร้า คืนที่เงียบสงัดปกคลุมอีกครั้ง แต่ทุกคนรู้ดีว่าหลังจากวันนี้ ไม่มีใครในร้านนั้นจะลืมตาเงามืดและรอยยิ้มของชายชราได้อีกเลย